การเปิดโอกาสให้ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ SFIs มีส่วนร่วมกับ Non-bank ในการจัดตั้งกิจการร่วมทุน JV-AMC เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญสูง ทั้งในการสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ด้อยคุณภาพการเปิดเผยข่าวลือเกี่ยวกับการตั้ง JV-AMC โดยธนาคารกรุงไทยทำให้เราเห็นถึงความสำคัญและความต้องการที่จะเพิ่มเติมเครื่องมือให้กับสถาบันการเงินในการบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพในปัจจุบัน ความต้องการในการเติบโตและการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าการจัดตั้ง JV-AMC เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด-19 โดยมุ่งเน้นให้สถาบันการเงินมีเครื่องมือที่ยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นในการรองรับสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นในระยะถัดไป สถานการณ์เศรษฐกิจในระยะข้างหน้ายังมีความไม่แน่นอนสูงจากปัจจัยภายในและภายนอกประเทศ ทำให้กลุ่มเปราะบางมีความเสี่ยงในการถูกผลกระทบต่อเนื่องไปถึงคุณภาพสินเชื่อ ดังนั้นการจัดตั้ง JV-AMC จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อช่วยให้สถาบันการเงินมีเครื่องมือในการบริหารสินทรัพย์ได้คุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพ การเปิดโอกาสให้ Non-bank เข้าร่วม JV-AMC ธนาคารแห่งประเทศไทยได้อนุญาตให้ธนาคารพาณิชย์ SFIs และ Non-bank สามารถร่วมลงทุนกับ JV-AMC ได้เป็นการชั่วคราว โดยให้ระยะเวลา 2 ปีในการยื่นขอจัดตั้ง และมีระยะเวลา 15 ปีในการดำเนินกิจการการเปิดโอกาสให้ Non-bank เข้าร่วมเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากการจัดตั้ง JV-AMC ที่เฉพาะธนาคารพาณิชย์ และ SFIs เท่านั้น การเปิดโอกาสให้ Non-bank เข้าร่วมเป็นการเพิ่มเติมเครื่องมือให้กับสถาบันการเงินในการบริหารสินทรัพย์ด้วยคุณภาพ ซึ่งจะช่วยให้สถาบันการเงินมีเครื่องมือเพิ่มเติม ในการรับซื้อรับโอนและรองรับสินทรัพย์ด้วยคุณภาพจากธนาคารพาณิชย์และ Non-bank ความช่วยเหลือลูกหนี้และการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ กิจการร่วมทุนจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือลูกหนี้ด้อยคุณภาพที่ได้รับโอนมาด้วย ทั้งในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้และสอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้การช่วยเหลือลูกหนี้นี้จะช่วยให้ลูกหนี้มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือต่อเนื่อง และช่วยให้ลูกหนี้ยังสามารถดำเนินชีวิตหรือธุรกิจต่อไปได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยหวังว่าการเปิดโอกาสให้ธนาคารพาณิชย์ SFIs และ Non-bank สามารถร่วมลงทุนกับ JV-AMC จะช่วยให้สถาบันการเงินมีเครื่องมือเพิ่มเติมในการบริหารสินทรัพย์ด้วยคุณภาพ และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ดูแลลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างการฟื้นตัวได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทยฟื้นตัวต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ธนาคารกรุงไทยและการตั้ง JV-AMC นายพยงศรีวณิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทย ได้เปิดเผยว่า ธนาคารมีแผนที่จะตั้ง JV-AMC ในปี 2569 โดยกำลังพิจารณารูปแบบที่เหมาะสมธนาคารกรุงไทยได้ศึกษาทุกแนวทางและพิจารณาร่วมมือกับบริษัทบริหารสินทรัพย์เพื่อให้การตั้ง JV-AMC นี้เป็นการช่วยเหลือลูกหนี้และสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่นี้ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความต้องการให้ธนาคารกรุงไทยและสถาบันการเงินอื่นๆที่เข้าร่วม JV-AMC จะมีการดำเนินการให้เป็นไปตามหลักการและมีการดูแลลูกหนี้อย่างเหมาะสม ทั้งในการช่วยเหลือและการดูแลต่อไป คำถามสำหรับความคิดเห็นของคุณ คุณคิดว่าการเปิดโอกาสให้ Non-bank เข้าร่วม JV-AMC จะมีผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอย่างไร คุณคิดว่าการเปิดโอกาสให้ธนาคารพาณิชย์ SFIs และ Non-bank สามารถร่วมลงทุนกับ JV-AMC จะมีผลต่อการดูแลลูกหนี้ด้อยคุณภาพอย่างไร คุณคิดว่าการตั้ง JV-AMC จะมีผลต่อการบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพของสถาบันการเงินอย่างไร มีความสนใจในการแสดงความคิดเห็นและเป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันเถอะ